สวัสดีครับ เจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอล กับป๋าต้อมบอลเต็ง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ แอดไลน์ไปที่ @oneufa777 ตอบโจทย์เรื่องกีฬาและเกม ง่าย เร็วทุกขั้นตอน พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ก็มาอยู่กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบรนท์ฟอร์ดพบกับเชลซี เบรนท์ฟอร์ดฟอร์ม 10 นัดหลังสุดทุกรายการ ชนะ 4 เสมอ 3 และแพ้ 3 นัด ส่วนเชลซีฟอร์ม 10 นัดหลังสุดทุกรายการ ชนะ 7 เสมอ 1 และแพ้ 2 นัด สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะไบรตัน 2-0 แบบเอมโบโม อีวานโทนี่ กับโยแอนวิซ่า เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ และจะใช้แฟรงค์ออนเยกา วิตาลีจาเนล กับมาเทียสเยนเซนผนึกกำลังการคุมจังหวะจากแดนกลางตามสูตร ฝั่งทีมเยือนเชลซีของกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์เพิ่งจะบุกเอาชนะแอสตันวิลล่า 2-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกันสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากเอ็นโกโลกองเต้ เวสลีย์โฟฟาน่า และริสเจมส์ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัว ขณะที่ฮาคิมซีเอ็กยังคงมีอาการป่วยเล่นงานคาดว่าต้องพักสักระยะ คาดว่าเกรแฮมพอตเตอร์เตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-2-3-1 โดยมีเอเมริกโอบาเมยอง ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าตาข่าย และใช้ไคฮาแวตเมสันเมาส์กับราฮิมสเตอร์ลิงเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบ น่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่ทีมเยือนเชลซีเริ่มกลับมาแข็งแกร่ง ฟอร์มคงเส้นคงวาเหมือนเดิมอีกครั้ง หลังคว้าชัยรวด 5 หนท้ายทุกรายการ และซัดมายังเท้าร่วมๆ 12 ประตูเลยทีเดียว แถมเกมรับก็เหนียวแน่น และเสียเพียงแค่ลูกเดียวให้กับคริสตัลพาเลซเท่านั้น เรียกว่าตอนนี้เจอใครก็ได้ แม้ว่าเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะไบรตันมา 2-0 ก็จริง แต่การไร้เงาของอารอนฮิกกี้กับปอนตุสแยนเซนสองแนวรับที่เข้มอันดับต้นๆของทีม น่าจะมีผลกับการรับมือคู่แข่งที่โหดกว่าอย่างชัดเจน นอกจากนี้หากย้อนฟอร์มไปก่อนหน้านั้นไม่นาน พวกเขาเสียไปถึง 8 ลูกจาก 3 เกมลีกที่ลงเล่น เมื่อพิจารณาจากเรทราคากับภาพรวมทั้งหมดแล้วป๋าต้อมบอลเต็งแนะนำให้อยู่ต่อสิงห์บลู เชลซี ฟันธง หากคุณกำลังมองหาที่เล่นระดับหัวจ่าย รวดเร็ว ง่าย ทันใจ ชัวร์ 100% แอดไลน์ไปที่ @oneufa777 ได้เลยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ